สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับการเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ กับครูนัยรัตน์ สงคราม หรือครูแคทนะคะ วันนี้ครูมีคลิปการเรียนเรื่องการคูณจำนวนนับ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 3 กันแล้วนะคะ ไปดูกันสิคะบทที่ 3 ของเราเป็นเรื่องอะไรเอ่ย บทที่ 3 ของเรานะคะจะเป็นการคูณและการหารจำนวนนับแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องแรกของเราเราก็จะมาคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลักนะคะ ลองมาดูรูปของครูนะคะ ดูสิคะ แมวตัวนี้มีปลาค่ะ มีปลาอยู่ 2 จานนะคะ 2 จานเป็นกลุ่ม ในแต่ละจานนะคะ มีปลาอยู่ 3 ตัวค่ะ 3 ตัวเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ เราสามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า3บวก3 ปลาจานที่ 1 มี 3 ตัว อีกจานหนึ่งก็มี 3 ตัวนำมารวมกันนะคะ เรียกว่าเป็นการบวกครั้งละเท่าๆกันค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า2คูณ3เท่ากับ6นะคะ 2 คือจำนวนกลุ่มมีปลาอยู่ 2 จานนะคะ 2 เป็นจำนวนกลุ่มค่ะ แต่ละจานมีปลา 3 ตัว 3 เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ลองมาดูอันนี้สิคะ น้องแมวค่ะ มีปลาอยู่ 3 จาน แต่ละจานมีปลา 2 ตัวนะคะ 3 จานเป็นจำนวนกลุ่ม จานละ 2 ตัว เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า2บวก2บวก2เท่ากับ6นะคะ แต่ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการคูณนะคะ จะได้ว่า3คูณ2เท่ากับ6เราจะเขียนจำนวนกลุ่มไว้ด้านหน้า และจำนวนสมาชิกในกลุ่มไว้เป็นตัวคูณในด้านหลังนะคะ ต่อไปลองไปดูรูปนี้กันสิคะ รูปแรกนะคะ มีจุดอยู่ 3 แถว 3 กลุ่ม แถวละ 2 จุด มีทั้งหมด 6 จุดค่ะ แต่ในรูปจุดสีแดงนะคะ มีอยู่ 2 แถว แถวละ 3 จุด ก็มี 6 จุดเช่นกันนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณไม่เหมือนกันค่ะ3คูณ2มีทั้งหมด6จุดนะคะ แต่ฝั่งสีแดงค่ะ2คูณ3มีทั้งหมด6จุดนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักแบ่งแยก จำนวนสมาชิกและก็จำนวนกลุ่มให้ได้นะคะ จะเห็นได้ว่า3คูณ2เท่ากับ2คูณ3นั่นเองนะคะ ลองไปดูตัวอย่างการตั้งคูณแบบนี้บ้างนะคะ เราเขียนกลุ่มคูณสมาชิกนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ หมายความว่ามีของอยู่3กองด้วยกันค่ะ แต่ละกองมี 41,312 ชิ้น เราเขียนสมาชิกไว้ด้านบน และเขียนจำนวนกลุ่มไว้ด้านล่าง3คูณ2เท่ากับ6 3คูณ1ในหลัก10ได้30เขียน3ไว้ในหลัก10 3คูณ3ในหลักร้อยได้900เขียน9ไว้ในหลักร้อย3คูณ1ในหลักพันได้ 3,000 เขียน3ในหลักพัน และ3ไปคูณกับ 40,000 ได้ 120,000 จึงได้คำตอบว่า 123,936 ข้อต่อไปเราลองมาหาผลคูณจำนวนนี้กันดูนะคะ 72,614 คูณกับ 8 ค่ะ จากเมื่อตอนต้นนะคะ เราเคยรู้กันไปแล้วว่า ตัว จำนวนกลุ่มนะคะ กับจำนวนสมาชิกสามารถสลับที่กันได้ เหมือนที่2คูณ3เท่ากับ6และ3คูณ2เท่ากับ6นั่นเองนะคะ จาก ประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้ครูจึงจะสลับที่นะคะ เพื่อที่จะหาผลคูณได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ครูจึงสลับที่เป็น8คูณ 72,614 แทนนะคะ ไปดูกันค่ะ8คูณ4เท่ากับ32 ใส่2ไว้ในหลักหน่วย ทด3ไว้ในหลัก10 8คูณ1ในหลัก10เป็น8บวกกับตัวทดอีก3เป็น11ใส่1ไว้ในหลัก10และใส่อีก1 10ทดไว้ในหลักร้อยนะคะ8คูณ6 48ทดอีก1เป็น49ใส่9ไว้ในหลักร้อยและนำ4ไปทดในหลักถัดไป 8 ไปคูณกับ 2 ในหลักพัน 8 คูณ 2 เป็น 16 รวมกับตัวทดอีก 4 เป็น 20 ใส่ 0 ไว้ในหลักพัน และทด 2 ไปยังหลักถัดไป 8 คูณ 7 ที่อยู่ในหลักหมื่น 8 คูณ 7 เป็น 56 รวมกับตัวทดอีก 2 เป็น 58 นะคะ จึงได้คำตอบว่า 580,912 ค่ะ 72,614 คูณกับ 8 เท่ากับ 580,912 ค่ะ ต่อไปเราลองมาหาผลคูณกันดูนะคะ เด็กๆมีกระดาษกับดินสอไหมคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ สามารถหยุดคลิปของครูไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองมาหาผลคูณพร้อมๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จาก 9 คูณ 8,561 นะคะ เราจะเขียน 8,561 ซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ ไว้เป็นตัวบนนะคะ และเขียน 9 ซึ่งเป็นกลุ่มไว้ที่ตัวล่างนะคะ เราก็ไปคูณกันเลยค่ะ 9 คูณ 1 ในหลักหน่วยได้ 9 9 คูณ 6 ในหลัก 10 ได้ 54 ค่ะ ใส่ 4 ไว้ในหลัก 10 ทด 5 ไปยังหลักถัดไป 9 คูณ 5 เท่ากับ 45 รวมกับตัวทดอีก 5 เป็น 50 ใส่ 0 ไว้ในหลักร้อย และทด 5 ไปยังหลักถัดไป 9 คูณ 8 ในหลักพัน 9 คูณ 8 เป็น 72 ทด 5 เป็น 77 ค่ะ จึงได้คำตอบว่า 9 คูณ 8,561 เท่ากับ 77,049 ต่อไปนะคะ นักเรียนลองเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ และทำแบบฝึกหัดที่ 3.2 หน้า 45 กับ 46 นะคะ ต่อไปเรามาดูสรุปบทเรียนในวันนี้กันค่ะ การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลักนะคะทำได้โดยนำจำนวน 1 หลักนะคะ คูณเข้ากับหลักหน่วย หลัก 10 หลักร้อย หลักพันนะคะ ตามลำดับค่ะ ถ้าผลคูณในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนครบ 10 ไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปทางซ้ายค่ะ
ต่อไปไปดูตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จงหาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผล 4 คูณกับ 63,512 นักเรียนนำมาตั้งคูณนะคะ โดยนำจำนวนที่มีหลักมากกว่าตั้ง ดังนั้นคุณครูจะเอา 63,512 ตั้ง และคูณด้วย 4 ให้นักเรียนเขียนตัวเลขห่างกันพอประมาณนะคะ แล้วนำ 4 ไปคูณได้เลยค่ะ 4 จะเริ่มคูณกับหลักหน่วยซึ่งคือ 2 นะคะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 ใส่ 8 และนำ 4 ไปคูณหลักต่อไปนะคะ ก็คือหลัก 10 4 ก็จะไปคูณกับ 1 4 คูณ 1 ได้ 4 นะคะ ใส่ 4 ได้เลยค่ะ และนำ 4 ไปคูณกับ 5 ในหลักร้อยนะคะ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 นะคะ 20 เราจะใส่ 0 นะคะ และทด 2 ใส่ 0 และทด 2 ในหลักต่อไปนะคะ และนำ 4 ไปคูณกับ 3 ในหลักพัน ก็จะได้ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 และนำไปบวกกับตัวทดอีก 2 กลายเป็น 14 นะคะ 14 เราจะใส่ 4 ในหลักหน่วยนะคะ ใส่ 4 ทด 1 ในหลักถัดไปนะคะ ต่อไปนำ 4 ไปคูณกับ 6 นะคะ ก็จะได้ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 นะคะ บวกตัวทดอีก 1 ก็จะกลายเป็น 25 ตรงนี้จะไม่มีตัวคูณต่อแล้ว ให้นักเรียนใส่ 25 ไปเลยนะคะ และอย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ นับจากหลักหน่วยมา 3 หลัก แล้วใส่นะคะ ต่อไปเราจะมาพิจารณาความสมเหตุสมผลก็คือการตรวจสอบคำตอบของเราโดยใช้ค่าประมาณ เนื่องจากโจทย์ของเราคือ 63,512 ตรงนี้ครูแคทใส่เครื่องหมายประมาณนะคะ มันจะไม่เหมือนเครื่องหมายเท่ากับนักเรียนสังเกตดีๆ จะมีส่วนโค้ง ตรงนี้เราจะประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ที่เรียนไปแล้ว 63,512 ประมาณกี่หมื่นคะ ก็ประมาณเป็น 60,000 นะคะ และเราจะนำไปคูณกับ 4 เพื่อหาคำตอบโดยการประมาณนะคะ ก็จะได้เอา 4 มาคูณกับ 60,000 วิธีการคูณนะคะ อย่างตรงนี้นักเรียนสามารถใส่ 0 ไว้รอได้และนำผลคูณของตัวเลขด้านหน้าไปใส่ด้านหน้านะคะ เช่นตรงนี้ครูจะเอา 4 ไปคูณกับ 6 ได้ 24 แล้วก็นับ 0 นะคะ ไปต่อท้ายก็จะได้เป็น 0 อีก 4 ตัวนะคะ ใส่ไป 24 แล้วก็ 0 อีก 4 ตัวจะได้เท่ากับ 240,000 นี่คือผลคูณโดยการประมาณ และเราจะพิจารณาความสมเหตุสมผลจาก เอาค่าประมาณนี้ไปดูกับค่าที่เราคูณได้จริงๆ ซึ่งคือ 254,048 เนี้ย ถ้ามันใกล้เคียงกัน หมายความว่าคำตอบของเราสมเหตุสมผลนะคะ ก็จะตอบว่าแสดงว่า 254,048 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล นักเรียนก็นำมาตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนที่มารับแบบฝึกหัดกับคุณครูนะคะ ที่ครูแจกไปเนี่ย นักเรียนสามารถทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ได้มารับแบบฝึกหัด ก็ให้ทำใส่สมุดมาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ